วันนี้เรามาอยู่กันที่สวนสยามทะเลกรุงเทพนะ เบื้องหลังของเรานี่ก็จะเป็นเครื่องเล่นสวยๆเลยเป็นบอลลูนลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีอะไรสนุกกันบ้าง เราจะพาเด็กๆไปดูเครื่องเล่นหลายๆชนิดกันเลยครับ เดี๋ยวไปด้วยกันเลยนะครับ ไป หลังจากดูมาเมื่อกี้อยากเข้าไปเล่นบอลลูนบ้างแล้ว ต้องทำยังไงครับ
สแกนเลยค่ะ คิว อาร์ code ค่ะ
เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค เดินเข้าไปเลยครับ เอาแล้วพี่ชอนนุ่นนุ่นนุ่นดูโอ้โห บอลลูนลูกเบ้อเร่อเลยอะ เมื่อกี้เนาะที่เราเห็นกันเนาะตอนนี้เราจะได้เล่นของจริงแล้ว โอ้โห น่าเล่นเหมือนกันนะเด็กๆมันสวยดีอะ บอลลูนลงมาแล้ว อ้าวตอนนี้หยุดแล้วนะเราเดินผ่านเข้ามาแล้วเลือกเลยเอาอันไหน เอาอันไหนครับ อันเบอร์สิบสองนะเอาขึ้นเลย อุ้ยมาแล้วจอนจับดีๆเด้อ <laughs> ไม่ต้องกลัวนะครับ
ไม่มีทางกลัว
เดี๋ยวบอลลูนของเราจะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ โอ้ดูฝั่งนู้นมีอะไรด้วยจอน เฮ้ย เครื่องเล่นเยอะเอ้ยมันเริ่มลอยแล้วอะ รู้สึกปะมันเริ่มลอยๆแล้วนะ มันเริ่มหมุนๆแล้ว <laughs> โอ้ยดูฝั่งนู้นดูฝั่งนู้นโอ้โห อย่างเจ๋งอะ มันวนกลมๆอย่างเดียวนะขึ้นขึ้นลงลงอันนี้พี่ชอนยังไม่รู้สึกว่ากลัวอะไร รู้สึกเวียนหัวอย่างเดียว ตอนนี้พ่อโอ๊ตก็เวียนหัวเหมือนกันนะนี่ดู เราขึ้นมาอยู่บนบอลลูนนี้แล้วโอ้โห เยอะเลยมีแต่เราเพียงสอง <laughs> มีแต่เราสองคนเท่านั้น ขอบคุณนะครับอ๋อดันเข้ามาอ่ะเดี๋ยวให้พ่อลงก่อน ครับ อ้าวพี่ชอนลงมา ฮึบ โอ้โหเป็นไงบ้าง เวียนหัว <laughs> สนุกไหมสนุกแต่เวียนหัว อ้าวเดินมาครับไปเดี๋ยวเราไปเล่นเครื่องเล่นอื่น หลังจากเราเล่นบอลลูนแล้วนะตอนนี้พี่ชอนเขาจะเข้ามาสำรวจในดินแดน Small World นะครับนี่อยู่นี่เลย ดินแดน Small World ที่เหมาะสำหรับเด็กเล็กๆนะครับ ตรงนี้เลยก็จะมีเรือด้วยเห็นปะ พี่ชอน ลองแวบเข้าไปดูกันไหมเข้าไปชมหน่อยแต่อินชอนเด็กโตแล้วแหละแต่เข้าไปชมได้ปะ โหมีเรือหงส์ก็มีนะอินชอน <laughs> เดี๋ยวมาดูเรือลำนี้ก่อน มันเร็วอ่ะ เฮ้ยมันเร็วอยู่นะ ดูดิเจ๋งอยู่เจ๋งอยู่ อินชอนเขาบอกเขามีตัวอะไรด้วยอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ เอลฟ์เหรอเป็นชาวเอลฟ์เหรอโอ้โหนู่นไปดูเรือหงส์เรือหงส์อุ้ย มีคิงคองด้วย <laughs> มีคิงคองตัวใหญ่ๆอยู่ข้างหลังด้วย โอ้โห อันนี้
ดีกว่า
นี่ หงส์เหรอ เออ หงส์นี้แบบดูชิลๆนะ แบบไปเรื่อยๆ ดูดิ เด็กๆผู้หญิงน่าจะชอบแน่เลยอะมีปราสาทด้วย ใช่ทางเข้าอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นอะไรอะพี่ชอน เรือโจรสลัดเหรอ เห็นปะมันเหมือนโจรสลัดเลย มีใบเรืออยู่ข้างบนด้วย โอ้โห เฮ้ยพี่ชอนนั้นไม่เป็นอะไรอะมอเตอร์ไซค์เฮ้ยมีมอเตอร์ไซค์ด้วยให้เด็กขี่ เด็กๆมาขี่มอเตอร์ไซค์ได้นะ ปลอดภัย โอ้โห นี่ซ้อนสองได้เลย เอาละครับ ตอนนี้เด็กๆมารวมตัวกันได้อีกครั้งแล้วนะครบแล้วนะครับสามคนนะรวมพ่อโอ๊ตด้วยก็เป็นสี่คนนะ และตอนนี้เรากำลังจะเดินมาถึงโซน Choo Choo นะครับ Adventure นะ ตรงนี้เลยเป็นโซนเปิดใหม่ของปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ จะเป็นเครื่องเล่นที่เกี่ยวกับรถไฟเนอะ รถไฟปะเออเหมือนพ่อได้ข้อมูลมาประมาณนี้นะว่าเป็นรถไฟนี่ไงเห็นรูปรถไฟอยู่ข้างบนแล้ว เด็กๆเข้าไปเลย วันนี้เรามาสวนสยามอะเราเล่นไปเครื่องเล่นเดียวเองเนาะ เล่นบอลลูนไปอย่างเดียวแล้ว ก็เดินมาตรงชูชูเลยนะครับ อ้าวเราถึงขบวนรถไฟเราแล้วนะ เลือกก่อนว่าเราจะนั่งตรงไหนได้บ้าง เอาละครับ เด็กๆ ตอนนี้รถไฟก็ว่างแล้วนะครับกำลังเปิดให้เรานั่งแล้ว ตอนนี้เลือกที่นั่งได้เลยครับพี่ชอน เราเป็นเด็กท้ายห้องอยู่แล้ว เราจึงมาอยู่ท้ายขบวนแบบนี้ยังไงล่ะ เอาละครับ เด็กๆ ตอนนี้รถไฟเราก็ออกเดินทางแล้วนะ มีเสียงกิ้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 งแล้ว เจอนกตัวแรกก่อนเลย โอ้โห ฟันแหลมเปียวเลยครับ เขาขยับได้ด้วย ขยับได้ด้วย
เขาเต้นได้นะ
เออ นี่เขาจะเต้นโชว์งอ
เพลงด้วย
อ่า นี่ไงวาฬอ้าปากเบ้อเลย เรากำลังจะเข้าปากวาฬแล้ว ว้ารถไฟเข้าปากปลาวาฬแล้ว โอ้โห นี่แบบนี้เลย เฮ้ยเจ๋งอะเออ ได้อยู่นี่นี่นี่ปีนขึ้นไปแล้ว โอ้โห เขาจะบินไปไหนอะ พาเราไปด้วยได้ไหมอะพี่เสือ
รอด้วย
โอ้โห โหนี่เขามีดวงตาเยอะมาก <laughs> นี่มีตัวนี้อยู่บนหัวเราด้วยอินเล่
โอ้
โอ้ วิแมมมอสแมมมอสโอ้โหยุงข้าง มีแมมมอสด้วยนะครับ
จริงด้วย
ผ่านซุ้มอีกแล้วโอ้โหตรงนี้ไดโนเสาร์เต็มเลยอะเด็กๆโอ้โห
เลยอ่ะ
ตรงนี้ก็จะเริ่มมืดกันหน่อยนะครับ เด็กๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ โอ้ เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังเรืองแสงโอ้เด็กๆดูตรงนู้นนี่
ใช่
โอ้มีภูเขาไฟหรือเปล่าเหมือนภูเขาไฟเลยอะ
มืดมาก
เฮ้ยแต่เขาสะท้อนแสงด้วยนะ
ฝั่งนี้ก็มี
เอ้ยฝั่งนี้ก็มี โอ้โห มีสองฝั่งเลย แต่อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ เด็กๆ โอ้ไดโนเสาร์ใส่แว่นดีเจไดโนเสาร์นั่นเองโยโย่เออดีเจไดโนเสาร์เออ โย โยกันใหญ่เลยครับ อันนี้เป็นผับของไดโนเสาร์นั่นเองนะ โอ้โห มีโซนแบบนี้ให้ไดโนเสาร์ได้ผ่อนคลายนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราเริ่มออกแล้ว นี่ไงเจอแล้วมาสคอตด้านหน้าที่เราเจอที่ที่ตอนแรกเราไม่รู้ว่าคือตัวอะไรนั่นเอง
เขาคือหงส์นั่นเอง
ใช่แล้วเขาเป็นน้องหง เป็นป้าหงหรือเป็นน้องหงดิเฮ้ยเขาเต้นกันใหญ่เลยอะดูดิ
น้องหง
ฝั่งเนี้ยดูดิ โอ้โห เขาเต้นลำเต้นลำถือไอติม
เขากินไอศครีมด้วย
พอแดดมันร้อนต้องมีไอติมนะ นี่ฝั่งนี้เขามีไอติมเหลือเยอะเลย เต็มไปหมดเลย เอาล่ะ ต่อไปก็น่าจะเป็นโซนสุดท้ายแล้วนะ เป็นโซน Willy the House นะครับ เป็นม้าวิลลี่นะครับ โอ้โห เป็นบ้านของม้า นี่ โอ้โห ต้องถามเด็กเล็กอย่างน้องอิเลก่อนอิเลครับอิเลชอบไหมครับ แบบนี้ชอบนะชอบหน้านิ่งมากเลยอ่ะ โอ้โห มีปลาวาฬด้วย
สาวหก
สงสัยเขาทะลุออกมาจากฝั่งโน้น เอาละครับ ตอนนี้น้องคิงคองมาโบกมือ bye bye เราแล้วนะ บอกว่า see you again นะครับ และโอกาสหน้าเราจะกลับมาใหม่นะ ตอนนี้พ่อโอ๊ตก็เดินออกมาจากชูชูแล้วนะ แต่ว่าตรงทางออกของเขาเนี่ย ก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปที่เรานั่งรถไฟผ่านมาแบบเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เราผ่านไปเป็นโซนแรกเลยนะครับ ที่มีไดโนเสาร์นะ นี่ตอนนี้แม่เอถ่ายรูปสนุกสนานละ ขอถ่ายรูปกับเด็กๆก่อน ตอนนี้เราอยู่กันที่ท่อนซุงมหาสนุกแล้วนะครับ แต่ดูจากคนสิ นี่เราอยู่ซุ้มที่เป็นซุ้มสีส้มๆนะฟ้าๆนะ แสงมันเลยเป็นสีแบบนี้นะ เอาละครับ เด็กๆ ตอนนี้เราก็ใกล้จะได้เล่นท่อนซุงมหาสนุกแล้วนะ นี่แบบข้างหลังเรานี่เลย นี่นะครับเพื่อนๆ เวลาขึ้นท่อนซุงจะขึ้นไปแบบนี้เลย ขึ้นไปลานสูงๆเลยนะ มาแล้วสี่ที่พอดีเลย นี่นะครับลำของเราน่าจะเป็นลำนี้เบอร์สิบสามโอ้โห เลข lucky number จังเลยอะ เบอร์สิบสามของเรามาแล้ว ไปครับเด็กๆเชิญ เอาละครับกำลังจะไหลไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะเป็นลำต่อไปในการเดินทางแล้วนะ เอาเด็กๆ ยังไงครับผมพร้อมนะ จะลงไปแล้วนะ อย่าจับขอบเรือนะ จับข้างในเรือนะ โอ้ยมีน้ำเปียกแล้ว ไม่ทันไรเลย โอ้โห ไปแล้วนะครับ เด็กๆ เรากำลังจะเดินทางนะ เมื่อกี้เราถ่ายรูปไปด้วยนะ มีพนักงานของสวนสยามถ่ายให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วเด็กๆ ไปแล้วไปแล้ว ไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้ว โอ้ย นี่นี่นี่อุ้ยมีงูมีงู ผ่านอุโมงค์ไปแล้วนะครับโอ้ย ช่วงนาทีระทึกกำลังจะมาแล้วโอ้ยนั่นไงทางขึ้น เอ้ยพี่ชอนจะกลัวไหมอ่ะ ชัวร์เป้าเราอ่ะไม่กลัว จริงหรือเปล่าได้กลัวเปล่า แน่ใจนะ เอาละครับตอนนี้เรากำลังจะขึ้นแล้วนะ โอ้ เอาละครับพี่ชอนดูวิวดูวิว โอ้โห สั่นยึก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 เลยอะ พี่ชอนมันจะพังไหมอะโอ้ยตอนนี้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้ จำนี่ในเรือเป็นแบบนี้นะน้ำเต็มเรือเลยเราจะรอดไหมเนี่ย ว้ายตอนนี้เรากำลังจะถอยลงแล้วนะ หนึ่งสอง เด็กกลัวเปล่า โอ้กอดแม่ไว้กอดแม่ไว้กอดแม่ไว้ เด็กกลัวตอนนี้เด็กๆกลัวกันอยู่นะ แล้วหยุดไม่ได้ด้วยมันต้องไหลไปตามน้ำอะครับเด็กๆโอ้ยเราจะขึ้นอีกแล้วหรือเปล่า โอ้ตรงนี้มีน้ำตกด้วยอะดูดิ มีน้ำตกด้วยอย่างเจ๋ง เอาแล้วนะครับเรากำลังจะขึ้นไปอีกรอบหนึ่งโอ้โห ถอยหลังขึ้นอย่างนี้มันเสียวเอาแล้วโอ้โห ขึ้นไปแล้วนะครับท้ายลงอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย เอาไม่ใช่ครับ คราวนี้น่าจะเป็นหัวลงแล้วครับผมเขาหมุนแล้ว <laughs> พ่อโดนแล้วครับตอนนี้กางเกงเปียกหมดแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> เอาแล้วครับลุยลุยเลยอันนี้ลงเตี้ยๆนี่เปียก <laughs> ดีที่มันลงเตี้ยๆโอ้เป็นไงพี่ชอนหน้าเสียแล้วตอนนี้ เมื่อกี้ก่อนขึ้นบอกไม่กลัวนะตอนนี้เริ่มกลัวแล้ว
แม่ใจสนุก
สนุกเอ้ยเลสนุกเหรอครับ อินเลมันมีอันต่อไปด้วยนะที่มันสูงกว่าอันเมื่อกี้อะที่เราผ่านมา โห ยังไม่ขึ้นอันสูงๆเลยขางเกงหมดเปียกหมดแล้ว เป็นไงบ้างเด็กๆแม่เอเป็นไงบ้างกลัวเปล่าสนุกนะไม่กลัวนะโอเค โอ้โห อันนี้แหละครับพี่น้องเด็กๆดู โอ้โห อย่างสูงอ่ะ <laughs> ไปแล้วนะครับอันนี้พ่อโอ๊ตบอกเลยสูงที่สุดไฮไลท์ของท่อนซุงเลยนะครับตรงนี้กึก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 ขึ้นไปแล้วเอาแล้วนะครับ เด็กๆใจสู้นะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่สูงที่สุด และเสียวที่สุดเลยนะ ตรงนี้สูงสุดเลยนะเด็กๆเดี๋ยวให้ดูเนี่ยโอ้โห พี่ชอนเริ่มหวั่นๆแล้วฉันขึ้นมาทำไมเนี่ย มันช่างน่ากลัวเหลือเกิน เข้ามาอยู่ในปากเสือแล้วนะครับพี่น้อง ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในถ้ำเสือแล้ว โอ้เด็กๆครับ ตรงนี้จับแน่นๆนะครับเอาแล้วนะครับ เฮ้ยเพื่อนๆดูนะ เด็กๆที่อยากมาเล่นนะครับท่อนสูงมหาสมุทรดูตรงนี้นะครับว่ามันสูงแค่ไหน โอ้โห ทำเลย สบายสบาย โอ้ยกลัวเหรอลูก เมื่อกี้มันสูงจริงๆนะที่เราลงมาจากตรงนู้นน่ะ เมื่อกี้นั่งเงียบเลยนะ โอเคตอนนี้เรามาถึงแล้วคือเปียกมากอะ เมื่อกี้ไม่กรีดเลยอินชอนเงียบกิ๊บเลย โอเคขึ้นมาแล้ว สนุกไหมสนุกไหม เปียกทั้งตัวเลย